โอ้ยอย่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเข้ามาใกล้ ใส่มันนี่พี่เจน โอ้โห มึงรอเฮียอะไรเนี่ย ใส่มานี่ โอ้ ใส่มานี่ใช่ไหม มันปลานี่ใส่กูแล้วเนี่ย กระสุนไม่พอไอ้แม่ง ใส่เลย ไป โดนอยู่เว้ย ใส่มานี่ นี่